กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแนวที่มีนัยสำคัญเนี่ยมันเป็นอย่างไร วันนี้ครูหวานมีคำตอบค่ะ ก่อนจะเข้าประเด็นนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่สนใจจะเรียนรู้การเทรดก็สามารถทักมาที่ ไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วสนใจการเทรดแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ แนวที่มีความสำคัญเนี่ยครูหวานสังเกตจากอะไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือพฤติกรรมราคาหรือว่า price action นั่นเองนะคะ มาดูกันก่อนว่าในภาพเนี่ยตรงไหนคือแนวรับตรงไหนคือแนวต้านนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะครูหวานจะอธิบายสั้นๆให้ฟังนะคะว่าแนวรับก็คือจุดที่ราคาเนี่ยวิ่งลงมานะตรงนี้นะคะสังเกตว่าราคาวิ่งลงมา แล้วเป็นจุดที่มีแรงซื้อนะคะหรือว่าแท่งสีเขียวเนี่ยซื้อกลับขึ้นไปนะตีมามันจะได้โซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลากราฟเนี่ยวิ่งลงมาอีกนะคะมันก็จะมีแรงซื้อในโซนนี้แท่งนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้ที่ผลักดันราคาขึ้นไปสูงเลย อันนี้จะเรียกว่าแนวรับนะคะแนวรับนะ แล้วแนวต้านล่ะ แนวต้านก็คือการที่ราคานะคะวิ่งขึ้นไปแล้วนี่นะคะมีแรงขายเข้านะคะแรงขายก็คือแท่งสีแดงนี่เนาะเราสังเกตเนี่ยนะคะ สุดท้ายส่งกราฟลงไปนั่นเองนะคะแบบนี้จะเรียกว่าแนวต้าน ตรงนี้ก็เหมือนกันเรียกว่าแนวต้านนะคะอันนี้ขอลบไปก่อนเนาะมาดูในภาพนะคะครูหวานได้คัดแนวต้านไว้อยู่สองแนวนะคะก็คือตรงนี้นะแนวที่หนึ่งด้านบนเป็นแนวที่สองสมมุติว่าราคาปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้ละกันเนาะสมมุติแท่งนี้นะคะด้านขวามือปิดไปก่อนเนาะสมมุติว่ามันยังไม่เกิดขึ้นละกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะคะว่ากราฟจะเล่นกับแนวที่หนึ่งหรือแนวที่สองมาดูแนวแรกกันก่อนนะคะเนี่ยสังเกตว่าเขาส่งกราฟลงได้ระยะทางเท่านี้นะคะแต่คุณสังเกตแนวที่สองด้านบนนะคะเนี่ยเขาสามารถส่งกราฟลงได้ถึงตรงนี้เลยเอาง่ายๆสังเกตจากระยะทางนะคะแนวที่ส่งกราฟลงได้เยอะแข็งแรงเนี่ยสังเกตนะคะพฤติกรรมราคาเนี่ยมักจะวิ่งไปทดสอบแนวนั้นๆมันก็ไม่ได้เสมอไปนะบางทีมันอาจจะขึ้นมามีการพักตัวอยู่แล้วค่อยวิ่งต่อก็ได้นะคะหรือว่ามันอาจจะติดแนวนี้ก็ได้ปรับตัวลงหรืออาจจะทะลุไปเลยนะคะเหมือนในภาพถ้าเป็นครูหวานครูหวานจะเลือกเล่นแนวไหนนะคะหวานตอบได้เลยว่าเลือกเล่นแนวด้านบนนะ ง่ายๆ คุณตีกรอบไว้ก่อนนะคะ สมมุติว่าเขาเป็น sideway กรอบใหญ่แบบนี้ ราคาวิ่งชนกรอบบน กรอบล่างนะคะ เนี่ยสังเกต คุณตีกรอบครอบไปแบบนี้เลย trick ง่ายๆเลยก็คือ คุณให้น้ำหนักกับกรอบบนสุดล่างสุดเสมอนะคะ แนวตรงกลางเราจะมองว่าเป็นแนวกลางแม่น้ำก็ได้นะ อย่าเพิ่งไปเล่นนะคะ รอให้เขาชนกรอบบนกรอบล่าง ดังนั้นในภาพนี้เนี่ยควรจะให้น้ำหนักกับแนวที่สองมากกว่านะคะ คุณสังเกตพฤติกรรมราคาก็ได้นะคะ แท่งนี้ บ่งบอกถึงอะไร เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับแนวเลยนะ ไม่แสดงถึงความอ่อนแรงใดๆทั้งสิ้นนะ วิ่งไปแบบไม่เกรงกลัวแนวอะสุดท้ายเป้าหมายของเขาคือด้านบนนะ คุณสังเกตนะคะว่าเริ่มมี การพักตัว พักตัวเสร็จส่งกราฟขึ้นต่อแข็งแรง แล้วมีแรงขายเข้าตรงนี้นะคะ เข้าเสร็จ เกิดการพักตัวเนี่ยเป็นกรอบเบรกนะคะแท่งนี้เบรกสุดท้ายส่งกราฟลง ยาวๆ อันนี้คือแนวแข็งแรงนะที่เราจะให้ความสำคัญนั่นเองต่อมาข้อสองนะคะการเลือกแนวที่มีความสำคัญจะสังเกตได้จาก กรอบการวิ่งของราคา ไม่ว่ากราฟจะเป็น sideway หรือเป็นเทรนด์คุณก็ต้องสร้างกรอบให้เขาก่อน คุณถึงจะเห็นการวิ่งของเขานะคะอ่ะมาดูตัวอย่างในภาพหวานเลือกกราฟที่เป็น sideway นะคุณตีไปเลยนะคะ คุณเห็นกรอบใหญ่อ่ะตีกรอบล่างกรอบบนไปเลยนะคะเนี่ย การตีแนวรับแนวต้านนะคะเขาจะวิ่งเป็นโซนบางทีนะคะเนี่ยไส้มันอาจจะทะลุมาบ้าง ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเป็นโซนคร่าวๆนะมันไม่ได้มีเส้นใดเส้นหนึ่งที่มันราคาแตะแล้วต้องดีดกลับเลยมันไม่ใช่นะคะเมื่อกี้ครูหวานได้พูดไปแล้วนะคะว่าเราจะให้ความสำคัญกับกรอบบนสุดล่างสุดเสมอนะคะเวลาคุณเปิดกราฟมาคุณเห็นภาพเนี้ยให้คุณวาดภาพกรอบไปเลยอันนี้คือการสโคปง่ายๆเนาะว่าคุณจะเห็น channel การวิ่งของราคาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ครูหวานขอลบก่อนนะคะ ทีนี้มาดูแนวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแนว ต้านเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะคะเนี่ย ครูหวานก็เลยคัดเป็นโซนที่หนึ่งโซนที่หนึ่งแล้วโซนด้านบนสุดนะคะเป็นโซนที่สอง สมมุติว่าราคาปัจจุบันนะคะอยู่ตำแหน่งตรงนี้สมมติอยู่ตรงนี้นะ คุณคิดว่าคุณจะเล่นกับโซนไหน สมมุติว่ามันยังไม่มีภาพด้านขวามือเนาะ มีแค่ตรงนี้นะสมมติว่ามีแค่ตรงนี้ แน่นอนนะคะกราฟมักจะวิ่งไปหาโซนที่ มีความสำคัญมากกว่าก็คือโซนด้านบนกรอบบนสุดนั่นเองนะคะ mark ไว้เลยว่า ตรงนี้นะประมาณนี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณสังเกตว่า กราฟเนี่ยเขาวิ่งเป็นแท่งแข็งแรงถูกไหมคะแต่เมื่อเขาเจอแนวนะตรงนี้ เขากลับ กลายเป็นแท่งที่แบบเอ้ยมีแท่งโดจิแท่งแดงบ้าง อันนี้แหละแสดงถึงความอ่อนแรงของเขานะคะ สุดท้ายมีการพักตัวขึ้นต่อไม่ไหว ปรับตัวลงนะคะ อันนี้คือแนวสำคัญที่เราจะเลือกนะ เขามีโอกาสที่จะเบรกได้เสมอนะคะ เนี่ยกรณีที่ขึ้นแบบนี้ก็ได้ หรือติดแนวปรับตัวลงก็ได้นะคะ หรือจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือขึ้นแล้วปรับตัวลงมา หรือเราจะเรียกว่า false break นะคะ false breakout โอเค อันนี้คือการสังเกตแนวจากกรอบไซด์เวย์นั่นเองนะคะ มาดูภาพนี้กันบ้างนะคะ ครูหวานได้คัดแนวไว้สองแนว แนวที่หนึ่ง อันนี้เป็นแนวที่สองอ่ะ วาดตรงนี้เลย กรอบใหญ่ๆนะคะ คุณเห็นเขาวิ่งยังไง สมมุติว่าตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นละกันเนาะ ตรงนี้นะคะ ราคาเขาวิ่ง วิ่งอยู่แบบนี้ เนี่ย แสดงว่าตรงนี้คือแนวรับ ถูกไหมคะ ด้านบนคือแนวต้าน แนวต้านนะ ทีนี้คุณสังเกตฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกราฟในอดีตที่ผลักดันราคาลงไปได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยแล้วมาโซนนี้อ่ะเขาก็มาติดแนวตรงนี้อีกนะแท่งนี้ก็ติดอีก อันเนี้ยเราจะคัดไว้เป็นแนวหนึ่งครูหวานยังให้น้ำหนักกับแนวที่สองนะคะซึ่งเป็นแนวที่มีความสำคัญมากกว่านั่นเอง เพราะอะไรนะคะเนี่ยส่งกราฟลงได้เยอะกว่า และอาจจะเป็นเป้าหมายที่ราคาจะต้องไป test นะคะก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อหรือปรับตัวลงนั่นเองนะคะ อันนี้คือจุดที่สำคัญ แท่งนี้ก็บ่งบอกชัดเจนแล้วนะว่าไม่สนใจแนวนี้นะคะไม่สนใจวิ่งขึ้นไปเลย แล้วยังไงนะคะไปเล่นกับโซนแนวต้านด้านบนที่เรา mark ไว้เป็นแนวที่สอง แล้วเกิดพฤติกรรมราคานะคะ price action เป็นแท่งกลืนกิน แล้วก็ส่งกราฟลงนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูกราฟที่วิ่งเป็นเทรนด์กันบ้าง คุณอาจจะตีเป็นกรอบพักราคาแนวเฉียงก็ได้นะคะ หรือจะเรียกว่า channel line นั่นเองนะพฤติกรรมราคาที่เราเห็นคือเขาวิ่งอยู่แบบนี้นะคะเนี่ยวิ่งอยู่แบบนี้นะอันนี้คือสิ่งแรกที่เราสังเกตเห็น การที่เขาวิ่งเป็นเทรนขาลงเนี่ยเขามักจะทำลายแนวรับเสมอนะคะคุณสังเกตตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับนะคะที่ขวาน mark ไว้ แนวรับจุดที่หนึ่งอันนี้เป็นแนวรับจุดที่สองนะคะคุณอาจจะคิดว่าอ่ะโซนเนี้ยเนี่ยเป็นแนวรับเป็นโซนที่เขาพักตัวนาน มันอาจจะรับราคาไว้ได้นะคะแต่ให้คุณสังเกตภาพรวมภาพใหญ่ก่อนนะว่าเขาทำอะไรนะคะตรงนี้ทำ high ทำ low ที่ต่ำลงนะคุณสังเกตแบบนี้ก่อนนะตรงนี้ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยกราฟอาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงก็ได้นะคะ แล้วการที่เขาวิ่งเป็นเทรนขาลงเนี่ยเขามักจะทำลายแนวรับเสมอนะคะคุณสังเกตตรงนี้แท่งนี้เบรก ราคาลงเลยนะคะ ตรงนี้ ย่อขึ้นไปนะคะ เบรก ลงต่อ เขาไม่สนใจแนวเลยนะคะ แนวที่หนึ่งหรือแนวที่สองก็ไม่สามารถรับกราฟไว้ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นเทรนขาลง คุณพยายามนะเล่นตามเทรนถ้าเป็นเทรนขาลงคุณก็หาจังหวะที่จะ ซื้อลงนะคะในโซนที่เป็นแนว ต้านด้านบนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ win สูงนะคะ โอเค มาดูฝั่งขาขึ้นกันบ้างนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นอ่ะคุณมาดูเขายก low นะคะยก low แล้วก็ทำ high ที่สูงขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือชัดเจนว่าเขาทำทรงเป็นเทรนขาขึ้นแล้วเนาะ ทีนี้มาดูพฤติกรรมราคานะคะ เมื่อสัมผัสกับโซนที่เป็น trend line เกิดอะไรนะคะตรงนี้ เกิด price action ขึ้นนะคะเขียวกลืนกินส่งกราฟขึ้นนะตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเป็นแรงซื้อแข็งแรง ตรงนี้นะคะคือแนวต้าน แนวต้าน แนวต้าน นี่คือแนวต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองแนวต้านที่สามนะคะ การที่เขาวิ่งเป็น up trend ก็เหมือนกัน เขาจะพยายามทำลายแนวต้านเสมอนะคะ เนี่ยคุณสังเกตตรงนี้พักตัวอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายไม่สนใจนะคะ ถ้าเขาจะเป็น up trend เขาก็จะวิ่งต่อ แท่งนี้แข็งแรง ส่งกราฟขึ้น ไม่สนใจไม่สนใจแนวนะคะ พอมาเจอแนวที่สามนะคะ มีแรงขายเข้านิดหนึ่งนะนิดหนึ่งแล้วก็กราฟเนี่ยวิ่งเป็น sideway อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับตัวขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะคะ พี เอ ขึ้นในโซนด้านบนนะคะ เป็นแนวต้าน แนวต้านที่สี่ตรงนี้นะคะ อาจจะมีแนวด้านซ้ายมือแนวที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยอาจจะมีความแข็งแรงมากพอที่จะ break up trend นี้ก็ได้นะทีนี้มาดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์กันบ้างนะคะขวัญจะตีกรอบบนกรอบล่างไว้นะคะ การที่ราคาเขาวิ่งแบบนี้นะ แต่สังเกตว่าเขาทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น อันนี้สันนิษฐานว่าเขาอาจจะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเราจะไปกลัวอะไรกับแนวต้านตรงนี้นะคะ เนี่ยขวัญก็ซื้อขึ้นเลยนะคะ ทั้งที่ระยะการวิ่งเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะสังเกตว่าถ้าซื้อตรงนี้ราคามันชนตรงนี้มันอาจจะกลับตัวลงก็ได้นะคะ แต่ขวัญคิดว่าเขาเป็น up trend เขาต้องทำลายแนวต้าน เพื่อที่จะวิ่งไปหา target ด้านบนนะซึ่งเป็นเป้าหมายที่ อาจจะมีความสำคัญมากกว่านั่นเองนะคะ อันนี้คือการมองแนวหรือว่าเป้าหมายของราคาที่เป็นเทรนด์นั่นเองนะคะ อันนี้ขวานซูมเอาออกมานะ เพราะว่า อยากให้เห็นภาพรวมภาพใหญ่นะว่าในอดีตเนี่ยมันมี story ที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะ คุณดูในภาพนะคะว่า เนี่ยตรงนี้วิ่งเป็นเทรนขาลง ราคาย้อนกลับขึ้นไป ทีนี้ต้องคิดไว้แล้วนะคะว่าราคาเนี่ย จะไปทดสอบโซนไหนได้บ้าง จุดที่หนึ่งนะขวัญ อาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้นะคะอ่ะไม่ได้ตีไว้ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองคือเส้นตรงนี้นะคะที่หวานตีไว้นะ แล้วก็อาจจะเป็นจุด ด้านบนนะคะคือ จุดที่สามกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะไปทดสอบทั้งแนวที่หนึ่งแนวที่สองแล้วก็แนวที่สามทีนี้เราจะคาดการณ์ได้อย่างไรนะคะมาสังเกตจากพฤติกรรมราคานะ คุณดูนะคะว่าอ่ะโซนที่หนึ่งเนี่ยมันมีราคาตรงไหนเล่นบ้าง นอกจากกลุ่มก้อนตรงนี้นะอันนี้ตัดไปได้เลยนะคะ choice ที่หนึ่งตัดไปแล้ว แล้วก็ไปดู choice ที่สาม ซึ่งเป็นโซนด้านบนนะคะกราฟเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงก็ได้นะเพราะว่า มีการพักตัว นานเลย แต่ทำไมขวานเลือกโซนที่สองคุณสังเกตนะคะว่าราคาในอดีตเนี่ยเขาวิ่งลงมา แล้วโซนตรงนี้ เป็นแนวรับเก่านะคะที่ผลักดันราคาขึ้นไป แล้วมาตรงนี้ ก็มีการเล่นตรงนี้ก็มีการ ทดสอบอีกนะคะแสดงว่า แนวนี้มีความสำคัญกับพฤติกรรมราคาที่ผ่านมามากกว่านั่นเองนะคะทำให้ครูหวานเนี่ยยังไม่ตัดแนวที่สองออกไปนะคะก็เลยมาโฟกัสนะะเมื่อแท่งเทียนขึ้นมาเขาเกิดอะไรนะคะคุณสังเกต สังเกตตรงนี้นะเขามีแรงขายเข้านั่นเอง แล้วก็พักตัวขวานก็เลย ซื้อลงนะคะการซื้อลงเนี่ยเราต้องบวกเวลานะบวกสักเท่าไหร่อันนี้ตอบไม่ได้นะคะเป้าหมายของราคาเนี่ยอาจจะอยู่โซนด้านล่างนี้เลยนะคะขวานก็จะบวกสักประมาณสามนาทีถึงห้านาทีนะคะ ประมาณนี้เราก็กันที่ว่าเอ้ยเขาจะพักตัวอยู่สักพักหนึ่งแล้วค่อยลงหรือเปล่าอันนี้ก็บวกเวลา safe ที่สุดนะคะ โอเคมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะแนวนี้อาจจะเป็นแนวที่ ไม่ค่อย clean นะคะดูลึกลับซับซ้อนนิดนึงคุณสังเกตด้านซ้ายมือในอดีตนะว่าตรงนี้เนี่ยราคาวิ่ง ทดสอบนะคะ แสดงว่าโซนนี้นะ ในอดีตเขาเล่นปัจจุบันอ่ะกราฟทะลุลงมาเกิดเป็นทรง V shape นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย ขวานเข้าเลยเพราะว่าอะไรการเข้าออเดอร์สังเกตจาก price action นะคะเนี่ย แท่งใหญ่เริ่มเล็กลงละ สุดท้ายเกิดโดจิขวานก็เลยเข้าออเดอร์แล้วก็บวกเวลาประมาณสามนาทีนะคะ นี่ สุดท้ายก็ win มาได้สวยๆนั่นเองนะคะวันนี้ครูหวานหวังว่าความรู้เรื่องของการคัดแนวที่มีความสำคัญเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย